สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูสมยงก็จะมาสอน ทุกคนที่ใกล้จะ ได้ หกหมื่น นาทีแล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับ คนที่ได้โฆษณาผ่านโฆษณาสตรีมนะคะ จะมาสอนทุกคนนะคะ ถ้าเราจะผ่านโฆษณาสตรีมแล้วเราจะต้องเตรียมตัวยังไงนะคะ ถ้าเราผ่านโฆษณาสตรีมนะคะ เราต้องเข้าไปเช็ค ชั่วนาทีก่อนนะคะว่าเราครบ หกหมื่น นาทีหรือยัง สมมติว่าเราได้ หกหมื่น นาทีแบบนี้แล้วนะใช่ไหมคะ เราก็ กด ไปที่ตั้งค่านะคะ เครื่องมือเขาจะส่งการตั้งค่ามาให้นะคะ ประมาณสักประมาณสัก สามสิบ นาทีนะคะ เขาก็จะส่งการตั้งค่าโฆษณาสตรีมมาให้ภายในตอนที่เราครบ หกหมื่น นาที หลังจากนั้นนะคะ เราก็ ไปกด ตั้งค่านะคะ <coughs> เลือกกดตั้งค่าไปเลยค่ะ กดตรง ตรงสีน้ำเงินนะคะ เสร็จแล้วก็จะเห็นหน้าจอแบบนี้นะคะทุกคน เราก็ กดเริ่มต้นนะคะ กดไปที่เริ่มต้นเลย แล้วก็ กดไปที่ ถ้าใครที่ตั้งค่า ลิงก์กับธนาคารหรือบัญชีของเราไว้นะคะ ก็กดไปที่ธนาคารของเราได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ ไม่ได้ตั้งค่ารับเงิน ตั้งแต่แรกนะคะ ก็ให้ไปเพิ่มการ ตั้งค่ารับเงินไปที่ลิงก์วิธีการรับเงินนะคะ แต่ถ้าใครของคุณครูจะกดตั้งค่ารับเงินไว้แล้ว ก็กด ติ๊กตรงที่เป็นธนาคารได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเราตั้งค่าเกี่ยวกับบัญชีไปแล้วเราก็จะเจอหน้านี้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ตั้งค่า การรับเงินผ่านบัญชีนะคะ ก็จะต้องไปกดอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็กดเรียบร้อยด้านล่างเลยค่ะ อันนี้ก็จะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รายได้เราก็จะเข้านะคะ หลังจาก ในตอนนี้นะคะ หลังจากนี้เป็นต้นไปก็รายได้ก็จะเข้ามาในในโฆษณาสตรีมของเรานะคะ เราก็จะมาเช็คผ่านตรงนี้นะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่คิดว่าเป็นประโยชน์นะคะ ก็ ช่วยกดติดตามหรือว่าช่วยกดแชร์ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ